เราจะอยู่ด้วยธรรมชาติ ที่บริสุทธิ์ บวชอยู่ก็ได้ไปอยู่บ้านสึกไปแล้วก็ได้ ขอให้มันอยู่ด้วยธรรมชาติอันบริสุทธิ์ คือธรรมชาติแห่งความรู้สึกคิดนึกหรือกระทำ ด้วยจิตว่างจากตัวกูของกู ความที่มันว่างจากตัวกูของกูนี่เราเรียกว่าธรรมชาติอันบริสุทธิ์ ถ้าอยู่ด้วยธรรมชาติอันนี้แล้วมันเกิดความโลภความโกรธความหลงไม่ได้เพราะมันผิดพลาดไม่ได้ ถ้าครอบครัวไหนมันมีความรู้เรื่องนี้กันดีแล้วมันจะเป็นครอบครัวที่วิเศษที่สุด จะไม่รู้จักกันในความทุกข์ ไม่ว่าอะไรมันจะเกิดขึ้น มันกลายเป็นครอบครัวของพระอริยเจ้าไป มีอะไรถาม
อยากจะเรียนถามท่านอาจารย์ว่า <coughs> ที่ว่างเนี่ยกับ เวทนาที่เป็นกลางๆคือไม่สุขไม่ทุกข์ กับ ฌานที่ห้าในอานาปานสติ แตกต่างกันยังไงครับ
ไอเวทนาไม่สุขไม่ทุกข์นั่นเขายังไม่ใช้คำว่าว่าง เขาใช้คำว่าอทุกขมสุข อย่าเพื่อใช้คำว่าอุเบกขา พระองค์ ของฌาน ที่สี่ก็ใช้คำว่าอุเบกขา ก็ยังไม่ได้ใช้คำว่าว่าง เพราะเรื่องของฌานนั้นยังไม่ฉลาด ด้วยปัญญาจนถึงกับรู้จักว่าง แต่เมื่อดูถึงอากัปกิริยา ท่าทีที่มันเป็นไปในขณะนั้นก็พอที่จะสมมติว่าในพวกว่าง คือในความรู้สึกที่เป็นองค์ฌานขนาดอุเบกขานั้นมันจะมีตัวกู จะมีความรู้สึกประเภทตัวกูของกูไม่ได้ แต่ถ้าออกจากฌานแล้วอาจจะพอใจในความสุขนั้นในฐานะเป็นตัวกูของกูก็ได้เหมือนกัน แต่ถ้าในขณะแห่งฌานและอุเบกขานั้น สงเคราะห์ว่าในพวกว่าง แต่ยังไม่ใช่สติปัญญาที่ทำความว่าง ขอถ้าอย่างนั้นขอจำไว้ว่าคำว่าว่างนี่มีความหมายหลายระดับ อยู่เฉยๆไม่ได้คิดเป็นตัวกูของกูมันก็เรียกว่าว่าง นอนหลับเสียก็เรียกว่าว่าง อารมณ์มันดีมันปกติมันไม่กลัดกลุ่ม ในเรื่องตัวกูของกูมันก็ว่างอยู่ เราต้องการอารมณ์อย่างนี้สำหรับเป็นอยู่สำหรับมีความสุข ทีนี้พอมีอะไรมายั่วมันทนไม่ได้มันกลายเป็นวุ่นมันหมดว่างเสีย สุขเวทนาก็ทำให้ เกิดตัณหาทางหนึ่งทุกขเวทนาก็ทำให้เกิดตัณหาทางหนึ่ง แม้แต่อทุกขมสุขเวทนามันก็ทำให้เกิดความวิตกกังวลความสงสัยอะไรที่เป็นความทุกข์ได้เหมือนกัน เมื่อพูดว่าความว่างหรือจิตว่าง ในพุทธศาสนาหมายถึงสติปัญญา ที่มองเห็นความจริงอันนี้ ในระดับสูง ในระดับต่ำๆ มันก็เรียกว่าว่างได้เหมือนกันมันหลายระดับเราไปคิดเอาเองก็ได้ ความก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์ สมัยปัจจุบันนี้นะ ผมเชื่อว่า เขาอาจจะผสมยาเม็ดยาอะไรกินเข้าไปแล้วอารมณ์มันครึ้มเฉย ปรุงเป็นไอ้ตัวกูของกูได้ยาก ก็คงจะทำได้ บางทีในอนาคตเราจะได้ยิน <laughs> จะได้พบ แต่ไม่ใช่สูบกัญชานะ คือต้องดีกว่านั้น ที่ว่าทำให้มันหยุดระบบบางระบบในความรู้สึกคิดนึก หมายมั่นเป็นตัวกูของกูไม่ได้ก็คงจะทำได้ แม้ว่าทำได้ก็ยังไม่ใช่ว่างอย่างที่ เรียกว่า สุญญตาหรือเนื่องด้วยสุญญตา ทางร่างกายมันก็ช่วยให้ทำความว่างได้ ยิ่งเรามาอยู่ในธรรมชาติอย่างนี้แล้วมันยิ่งว่างได้ง่าย มันไม่มีอะไรมากวน หรือว่าอิทธิพลของธรรมชาติแวดล้อมตัวเราอยู่ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจนี่ มันล้วนแต่คอยจะดึงไปหาหยุดหรือว่าง ไม่ปรุงแต่งไม่เหมือนกันในเมืองในที่ ที่มีของยั่วยวนมาก ให้จำไว้ว่าว่างนี่หลายระดับ ก็ทั้งว่างทางวัตถุแท้ๆคือว่างไม่มีอะไร ไม่มีแม้แต่อากาศเป็นวัตถุอ้ำอย่างนี้มันก็ว่างเหมือนกันใช้คำว่าว่างเหมือนกันแต่คนละความหมายหรือคนละระดับ เรียกว่างทาง สติปัญญา ว่างทางกายไม่มีอะไรมารบกวนกายก็ว่างไม่มีอะไรมารบกวนจิตเป็นนิวรณ์จิตก็ว่าง แต่ยังมีความว่าง ระดับสูงสุดคือว่างทางสติปัญญา ความรู้สึกคิดนึกความคิดความเห็นอะไรก็ตามมันไม่ปรุงเป็นใน ตัวกูของกูขึ้นมา นี่มันเด็ดขาด ทางสติปัญญาในระดับ ที่ฝรั่งชอบเรียกกันว่า spiritual ไม่ใช่ทางฟิสิกส์ไม่ใช่ทาง mental มันเหนือขึ้นไปอีกจนถึงระบบ spiritual ถ้าระบบนั้นว่างได้แล้วก็ได้ เป็นความว่าง ตามทางของพุทธศาสนา ที่มุ่งหมายว่า ว่างจากตัวตนว่างจากของตนนั่นคืออย่างนี้ วันนี้หลักว่าให้มองเห็น ธรรมชาติอันแท้จริง ว่าโลกนี้ว่างจากตัวตนของตน ว่าทุกสิ่งรวมเรียกว่าโลก โลกนี้ว่างจากตัวตนว่างจากของตน พอสติปัญญามันไปเห็นในข้อเท็จจริงอันนี้เข้า จิตมันเลยไม่รู้จะจับฉวยอะไรเอามาเป็นตัวตนของตนจิตมันเลยว่าง ถ้าร่างกายจะต้องกินข้าว จิตมันก็กินด้วย ความรู้สึกที่ไม่ได้จับฉวยเป็นตัวตนของตน มันก็เป็นการกินข้าวด้วยจิตว่าง จะไปถ่ายจาระก็ได้จะไปอาบน้ำก็ได้หรือจะทำอะไรก็ได้อิริยาบถไหนก็ได้ ทำไปด้วยสติปัญญาที่เข้าถึงความว่าง อยู่เสมอ ร่างกายก็ว่างจิตก็ว่าง ดวงวิญญาณสติปัญญานั้นก็ว่าง มันก็ไม่มีความทุกข์ได้ มันเหมือนกับอยู่กับความว่าง ซึ่งเป็น สัญลักษณ์ของนิพพานอยู่เรื่อยไป สงสัยอะไรอีกถามก็ได้ไม่ต้องเกรงใจนะ
ผมมีอีกข้อ เมื่อความว่างเป็นสิ่งที่มีโดยธรรมชาติก็แสดงว่าเด็กวัยเล็กๆที่ยังไม่หลงในรูปรสกลิ่นเสียงพวกนี้จะต้องมีความว่างอยู่อย่างน้อยระดับหนึ่งใช่ไหม
นั่นนะเขาถือว่าว่างอยู่ระดับหนึ่งแต่ไม่ใช่ระดับเดียวกัน ไม่ใช่ระดับสูงสุด
ถ้าอย่างนี้นี่ เราจะพัฒนาความว่างอันนี้ให้สูงถึงระดับว่างด้วยสติปัญญาได้นะโดยที่ไม่ต้องมาละทีหลังเมื่อมีกิเลสนะ
มั นก็ต้องอบรมเด็กนั่นให้ถูกวิธี แต่เดี๋ยวนี้วัฒนธรรมอย่างนั้นยังไม่มี มันไม่มีใครทำสร้างวัฒนธรรมแบบนี้ เด็กก็ถูกอบรมให้ไม่ว่างยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นยิ่งขึ้น ก็สร้างความยากลำบากในตอนหลัง ไอ้ตัวกูของกูมันหนาขึ้นทุกวันทุกวัน โดยเฉพาะเด็กสมัยปัจจุบันนี้ สิ่งแวดล้อมโดยรอบทำให้เขามี ตัวกูของกูเข้มข้นขึ้นทุกวันทุกวัน เมื่อโลกมันจึงได้เป็นอย่างนี้ โลกมันอัดแน่นอยู่ด้วยความรู้สึกแห่งตัวกูของกู ยิ่งกว่ายุคโบราณ เขาจะต้องฟาดฟันกันไปไม่มีที่สิ้นสุด นี่หัด ฝึกหัดบทเรียนทุกๆบทไม่ว่าทำอะไร ชนิดที่มันไม่เป็นไปด้วยอำนาจแห่งตัวกูของกู ไม่ใช่เพื่อตัวกูของกู ไม่ใช่โดยตัวกูของกู จิตก็ว่างไงแล้วก็สบายอยู่ตลอดเวลา แต่มีคำจำกัดความต่อไปอีกว่าไอ้ที่ไม่มีตัวกูของกูนี่ มันไม่ใช่ว่าจะไม่เห็นแก่ผู้อื่น จะไม่รักผู้อื่นจะไม่ช่วยผู้อื่น ไอ้ว่างจากตัวกูของกูมันทำให้เป็นโอกาสที่จะเห็นแก่ผู้อื่น ได้ง่าย ท่านจึงสอนกันแต่ ว่าไม่เห็นแก่ตัวก็พอ ไม่เห็นแก่ตัวก็เห็นแก่ผู้อื่นโดยอัตโนมัติ จะไม่ต้องบอกว่าเห็นแก่ผู้อื่นก็ได้แต่ก็อย่าเห็นแก่ตัวเถอะ ไม่ทำลายอหังการมมังการเสีย และเชื่อ แห่งความเป็นอย่างนั้นเสีย คือระวังอย่าให้เกิดตัวกูของกูอยู่เรื่อยๆไปมันก็หมดทั้งอหังการมมังการและ เชื่อที่ทำให้เป็นอย่างนั้น